ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ กลับมาพบกับรายวิชา ภาวะผู้นำและการทำงานเป็นทีมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนต่อเนื่องนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง อี พี แรกเราเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กรไปแล้วนะคะ ส่วน อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ต่อเนื่อง เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ทั้งผู้นำและผู้ปฏิบัติงานนั่นเองค่ะ โดยหัวข้อนะคะก็จะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เก้าจุดสี่ ค่ะ นั่นก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานนะคะ ที่เราควรรู้ค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ใน อี พี นี้นะคะ คุณนะคะอาจจะค่อนข้างที่จะต้องดูตัวหนังสือค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากเป็น เอ่อ ภาษากฎหมายนะคะ อาจารย์ไม่ได้ตัดภาษาออกไปนะคะ อาจจะเป็นภาษาทางด้านกฎหมาย ซึ่งอาจจะเข้าใจได้ยากนิดนึงนะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ดูตามตัวหนังสือตามกับการเรียนรู้ของเราไปนะคะ เพื่อให้มันกระจ่างนะคะ และชัดเจนด้วยกันนะคะ คราวนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงกฎหมายนะคะ เราก็จะมีพรบนะคะ คุ้มครองเราทั้งประเทศเนี่ย มันมีกฎหมายนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะ ในของปีพศสองห้าสี่หนึ่ง ซึ่ง ซึ่งใช้อยู่ในจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ โดยแต่ละหมวดนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะระบุชัดเจนว่าถ้าเราเป็น เอ่อ บริษัทจะต้องปฏิบัติตัวยังไง ถ้าเราเป็นแรงงานต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ซึ่งอาจารย์นะคะ ขอยกตัวอย่างหรือขอนำสิ่งที่เราควรรู้นะคะ นั่นก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะ โดยในหมวดที่สองนะคะ นั่นก็คือหมวดนี้นะคะ จะพูดถึงการใช้แรงงานทั่วไปค่ะ โดยนะคะ หมวดนี้นะคะ จะกำหนดจำนวนชั่วโมงการทำงาน หลักเกณฑ์การจัดเวลาพัก การจัดวันหยุดประจำสัปดาห์ การจัดวันหยุดพักผ่อนประจำปี การกำหนดวันหยุดตามประเพณี การใช้สิทธิ์ลาป่วย การลาเพื่อทำหมัน ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็น ลาเพื่อรับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบนะคะ ลาเพื่อการอบรมหรือพัฒนาความรู้ความสามารถ และกำหนดให้ต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเป็นคราวๆไปนะคะ จึงให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดเว้นแต่ลักษณะและสภาพของงานต้องทำติดต่อกัน ถ้าหยุดจะเสียหายแก่งานหรือเป็นงานฉุกเฉิน โดยให้ลูกจ้างทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดแล้วแต่กรณีได้เท่าที่จำเป็น ถ้าฟังดูค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงในบทท้ายๆนะคะ มันก็จะเป็นหมวดที่พูดถึงว่าเรากำหนดชั่วโมงการทำงานยังไง จะลาหยุดหรือใช้วันหยุดพักผ่อนมีเท่าไหร่ สิทธิ์ในการลาป่วย สิทธิ์ในการลากิจนะคะ หรือใช้สิทธิ์ลาเพื่อรับราชการ หรือแม้แต่กระทั่ง เอ่อ มันจะพูดถึงถ้านายจ้างจะให้ลูกจ้างนะคะ มาทำงานใน ในวันที่เป็นวันหยุดของเขา หรือทำงานล่วงเวลา หรือเลยเวลาทำงานไปแล้วนะคะ จะพูดถึงในลักษณะของการใช้งานนี้นะคะ เดี๋ยว เอ่อ ท้ายๆนะคะ อาจารย์ก็จะพูดรายละเอียดข้างในนะคะ แต่อันนี้จะให้เข้าใจหมวดก่อนเนาะ คราวนี้นะคะ ในหมวดที่สามนะคะ จะพูดถึงการใช้แรงงานหญิงนะคะ กำหนดห้ามนายจ้างให้หญิงหรือหญิงที่มีครรภ์ ซึ่งเป็นลูกจ้างทำงานบางงาน บางสถานที่ บางช่วงเวลาหรือห้วงเวลานะคะ โดยให้หญิงมีครรภ์นะคะ มีสิทธิ์ขอเปลี่ยนงานทั้งนี้นะคะ นายจ้างห้ามเลิกจ้างหญิงตั้งครรภ์ด้วยเหตุว่าตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูหมวดที่สี่กันบ้างค่ะ ก็คือการใช้แรงงานเด็กค่ะ กำหนดห้ามนายจ้างให้เด็กซึ่งเป็นลูกจ้างทำงานบางงาน บางสถานที่ บางห้วงเวลา โดยในการจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเป็นลูกจ้าง ต้องแจ้งการจ้างเด็กนั้นนะคะ ให้พนักงานตรวจแรงงานทราบนะคะ และห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีค่ะ เป็นลูกจ้างนะคะ และห้าม ห้ามเรียกรับหลักประกันจากฝ่ายลูกจ้าง ซึ่งเป็นเด็กทุกกรณี อ่ะ อันนี้นะคะ บางร้านอาจจะไม่ใช่สิ บางบริษัทนะคะ ที่มีการจ้างพนักงานพาร์ทไทม์จำเป็นต้องใช้กฎหมายนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูหมวดที่ห้านะคะ หมวดที่ห้าจะพูดถึงค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดนะคะ รวมถึงกำหนดวิธีการคำนวณ และกำหนดการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าล่วงเวลาในวันหยุด โดยลูกจ้างซึ่งนายจ้างนะคะ ให้ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจไม่มีสิทธิได้รับค่าล่วงเวลา วิธีการหยุดกิจการ และเงื่อนไขในการหักค่าจ้าง อ่ะ หมวดที่ห้า จะพูดถึงค่าใช้จ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาต่างๆนะคะ ถ้าคุณอยากรู้รู้กฎหมายเยอะขึ้นนะคะ ให้ไปดูในหมวดที่ห้า ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะ ต่อมาค่ะ เรามาดู อ่ะ อันนี้จะพูดถึงเจาะเข้าไปลึกแล้วนะคะ เมื่อกี้จะพูดถึง เอ่อ สภาพการทำงานจะต้องเจอหมวดไหนบ้างที่เราจะต้องไปดูลึกๆได้นะคะ ก็จะเป็นหมวดสอง หมวดสาม หมวดสี่ หมวดห้า นะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้หมวดที่ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลนะคะ ก็จะมีหมวดอื่นๆตามมานะคะ คราวนี้ค่ะ เรามารู้จักกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือควรหรือจำเป็นมากๆนะคะ ที่จะต้องรู้กันบ้างนะคะ อ่ะ ซึ่งในสไลด์นี้นะคะ อาจารย์ก็จะยกมาพูดนะคะ ในเรื่องของค่าจ้างกันก่อนนะคะ โดยในพรบกฎหมายคุ้มครองแรงงานในเรื่องค่าจ้างนะคะ เขากำหนดว่าลูกจ้างทุกคนนะคะ จะได้รับค่าจ้างเป็นเงินเท่านั้นนะคะ หากเป็นลูกจ้างประจำจะได้รับค่าจ้างในวันหยุดด้วย เช่น วันหยุดตามประเพณี วันหยุดพักร้อน หรือวันหยุดประจำสัปดาห์ หรือถ้าเป็นลูกจ้างรายวันนะคะ จะไม่ได้รับค่าจ้างในวันหยุดประจำสัปดาห์ แต่จะได้รับค่าจ้างในกรณีที่ลาป่วยค่ะ ลาไปทำหมัน ลาไปคลอดบุตร หรือลาไปรับราชการทหารนะคะ ส่วนค่า โอ ที หรือค่าจ้างทำงานในวันหยุดนะคะ จะต้องได้ไม่น้อยกว่า สาม เท่าของอัตราจ้างต่อชั่วโมงนะคะ เท่ากับว่าถ้าใครกำลังทำงานอยู่ในวันหยุดตามประเพณีนะคะ หรือวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ จะต้องโดน เอ่อ บริษัทหรือองค์กรนะคะ จ่ายค่าจ้างให้คุณนะคะ ไม่น้อยกว่า สาม เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดู กฎหมายต่อไปจะพูดถึงเรื่องการเลิกจ้างนะคะ โดยฉบับล่าสุดนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองกรณีค่ะ กรณีแรกค่ะ การเลิกจ้างโดยไม่มีการจ่ายค่าชดเชยนะคะ ซึ่งกรณีนี้นะคะ เป็นกรณีที่ลูกจ้างกระทำความผิดตามกฎหมายอาญา หรือมีสัญญาการจ้างงานที่ระบุระยะเวลาเริ่มงาน และสิ้นสุดงานที่ชัดเจนแล้ว อ่า จะไม่มีการจ่ายค่าชดเชยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นพนักงานปฏิบัติงานหรือหัวหน้าก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณทำงานแล้วไปผิดกฎหมายอาญาหรือมีสัญญาการจ้างงานใดๆก็แล้วแต่บริษัทจะไม่จ่ายค่าชดเชยให้คุณนะคะ ดังนั้นก่อนเซ็นสัญญาหรือทำงานกับองค์กรให้ดูกฎหมายหรือสัญญาการจ้างดีๆก่อนเซ็นยินยอมนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกรณีที่สองค่ะ การเลิกจ้างโดยมีการจ่ายค่าชดเชยนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เป็นกรณีที่ลูกจ้างมีสัญญาจ้างงานที่ชัดเจนค่ะ และทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันขึ้นไปแล้วนะคะ เขานะคะจะได้รับค่าชดเชยตามอัตราที่ระบุไว้ตามกฎหมายแรงงานค่ะ เดี๋ยวอาจารย์มีข้างหลังสไลด์ถัดไปให้นะคะ อ่ะ คราวนี้ค่ะ เงินชดเชยกรณีเลิกจ้างค่ะ เรามาดูกันบ้างเนาะ อ่ะ ถ้าตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานในเรื่องการจ่ายค่า เอ่อ ชดเชยนะคะ กรณีที่สองนะคะ การเลิกจ้างมีการระบุว่าหากลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดใดๆตามกฎหมายแรงงาน นายจ้างนะคะ จะต้องแจ้งให้ลูกจ้างรับทราบอย่างน้อย สามสิบ วัน และจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างดังนี้นะคะ นั่นก็คือถ้าจะให้เขาออก ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่ง เดือนนะคะ และต้องจ่ายค่าจ้างดังนี้ กรณีที่เขาทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ แล้วเราต้องจ่ายค่าชดเชยให้เขานะคะ ถ้าทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะต้องได้รับค่าชดเชยจากค่าจ้างสุดท้าย สามสิบ วัน ก็คือเดือนถัดไป ก็ต้องจ่ายให้เขานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าทำงานครบ หนึ่ง ปีนะคะ จะต้องได้รับค่าชดเชยจากค่าจ้างสุดท้าย เก้าสิบ วัน ก็คือจ่ายเงินเดือนให้เขา สาม เดือนนะคะ ถ้าทำงานครบ สาม ปี จะต้องได้รับค่าชดเชยจากค่าจ้างสุดท้าย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ถ้าทำงานครบ หก ปีค่ะ ต้องได้รับค่าชดเชยจากค่าจ้างสุดท้าย สองร้อยสี่สิบ วัน หรือถ้าทำงานครบ สิบ ปีค่ะ ต้องจ่ายค่าชดเชยจากค่าจ้างนะคะ สุดท้าย สามร้อย วัน ก็คือให้เอาฐานเงินเดือนนะคะ ของเดือนสุดท้ายมาคูณนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกับข้อต่อไปสไลด์ต่อไปนะคะ ซึ่งสไลด์นี้นะคะจะพูดถึงการจัดทำเอกสารสัญญาจ้างทั่วไปนั่นเองนะคะ สำหรับรูปแบบการจ้างงานนะคะ มีทั้งงานแบบประจำและไม่ประจำนะคะ ตามกฎหมายแรงงานฉบับล่าสุดนะคะ ก่อนที่จะเริ่มงานนะคะ ควรมีการจัดทำเอกสารข้อตกลงให้เรียบร้อยนะคะ โดยมีการระบุรายละเอียดสำคัญต่างๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ ช่วงระยะเวลาที่เริ่มงานและระยะเวลาที่สิ้นสุดงานค่ะ สอง ค่ะ กรณีทำงานล่วงเวลา อ่ะ จะต้องได้รับอะไรและจะต้อง เอ่อ มีกรณีใดบ้างที่สามารถพูดถึงหมายถึงคำว่าทำงานล่วงเวลานะคะ ต่อมาค่ะ กรณีเรื่องลานะคะ ต้องแจ้งใครบ้าง ลายังไงได้บ้างนะคะ ต้องบอกให้หมดนะคะ ขอบเขตในการทำงาน หน้าที่การทำงานค่ะ การจัดหาอุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงาน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ควรมีในเอกสารข้อตกลงในการจ้างงานนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูสไลด์ถัดไปนะคะ เป็นการทำงานที่บ้านบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้หลากหลายบริษัทนะคะ มีการ work from home เรามาดูนะคะ ตอนนี้กฎหมายก็อัปเดตตามการทำงานคนปัจจุบันแล้วนะคะ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานค่ะ ในกรณีที่บางตำแหน่งไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศทุกวันนะคะ ก็สามารถนำงานกลับไปทำที่บ้านหรือนอกสถานที่ได้นะคะ เพื่อเพิ่มทางเลือกที่ยืดหยุ่นในการทำงานให้มากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นายจ้างไม่สามารถบังคับให้ลูกจ้างทำงานที่บ้านได้นะคะ ต้องเกิดจากความสมัครใจของลูกจ้างด้วย รวมถึงต้องขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างด้วยนะคะ ถ้าบริษัทไหนนะคะ เรียกว่า เอ่อ บังคับให้พนักงานทำงานที่บ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายแรงงานนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูสิทธิการเลิกงานกันบ้าง อ่า หลายคนทำงาน เลิกงานตรงเวลา รุ่นพี่ชอบ ชอบว่าใช่ไหมคะ อ่า อะไรประมาณนี้ คราวนี้มันมีกฎหมายนะคะ คุ้มครอง พูดถึงสิทธิการเลิกงานกันอยู่นะคะ นั่นก็คือตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เมื่อถึงเวลาเลิกงานแล้ว ลูกจ้างมีสิทธิที่จะปฏิเสธการติดต่อในเรื่องงานจากนายจ้าง ไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตาม ยกเว้นกรณีที่ลูกจ้างนั้นให้ความยินยอม โดยต้องมีการเขียนสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยความสมัครใจด้วยนะคะ อ่ะ จะพูดได้ว่าถ้าถึงเวลาเลิกงานวันหยุดคุณ คุณไม่ตอบนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่รับทำงานต่อ สามารถปฏิเสธได้นะคะ แต่ถ้าคุณไปเซ็นสัญญาว่าให้เขานะคะ ติดต่อคุณได้ในช่วงเวลาที่มันเหลือไป อ่ะ อันนี้ก็จะกลายเป็นมัดมือชกคุณได้นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูเรื่องสิทธิการลาพักร้อนกันบ้างนะคะ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานแล้วนะคะ เมื่อลูกจ้างทำงานครบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ มีสิทธิได้รับวันลาพักร้อนอย่างน้อย หก วันต่อปีค่ะ โดยที่ยังคงได้รับค่าจ้างตามปกติค่ะ แต่บางบริษัทอันนี้ไม่ได้อยู่ในกฎหมายนะคะ แต่บางบริษัทค่ะ ก็มีการให้สวัสดิการการลาพักร้อนที่มากกว่า หก วันต่อปี เพื่อเป็นการดึงดูดผู้สมัครงานนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงสิทธิการลาพักร้อนนะคะ ต่างประเทศก็จะมีการลาพักที่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะเขานะคะ เห็นว่าเมื่อพนักงานกลับมาจากลาพักร้อนนะคะ จะรู้สึกแฮปปี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งต่างประเทศนะคะ เขาจะมีการลาพักร้อนที่ยาวมากนะคะ ที่อาจารย์เคยเจอมากสุดก็คือ สาม เดือนติดๆกันเลย คือลาไปเลย สาม เดือน ซึ่ง สาม เดือนนั้นที่เขาลาไป เขานะคะ ก็ยังมีเงิน เงินเดือนเข้าอยู่ตามปกติ อันนี้เป็นกฎหมายของเนเธอร์แลนด์นะคะ ที่อาจารย์เคยรู้จักผู้ร่วมงานนะคะ เป็นคนเนเธอร์แลนด์ ซึ่งรู้สึกว่าเขาแฮปปี้มาก เราเองก็แฮปปี้ตามเขาด้วย อยากให้ประเทศไทยเป็นแบบนั้นบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อไปค่ะ กฎหมายแรงงานสิทธิการลาป่วยนะคะ อ่ะ ถ้าตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานสิทธิลาป่วยนะคะ ลูกจ้างจะได้สิทธิในการลาป่วยไม่เกิน สามสิบ วัน การทำต่อการทำงานต่อปีนะคะ โดยที่ยังคงได้รับค่าจ้างตามปกติ แต่ถ้า หากลาป่วยเกิน สามสิบ วัน ในวันที่ สามสิบเอ็ด จะไม่ได้รับค่าจ้าง หรือในกรณีที่ลาป่วยในวันทำงานติดๆกันตั้งแต่ สาม วันขึ้นไป จะต้องมีใบรับรองแพทย์ หากไม่มีใบรับรองแพทย์ จำเป็นต้องชี้แจงให้ทางนายจ้างรับรู้ด้วย แต่กรณีที่ลูกจ้างเกิดป่วยและประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน จะไม่ถือเป็นการลาป่วย อ่า คราวนี้บางงาน ถ้ามันทำให้เกิดอุบัติเหตุ ก็จะไม่ถือเป็นการลาป่วย เอ่อ ขอเปรยๆไว้นะคะว่าในข้อสอบ Final นะคะ เจอสิทธิการลาป่วยด้วยนะ อ่า ดูดีๆนะคะ ตอน Final อาจารย์อาจจะ คุณอาจจะเจอก้อนนี้นะคะ อ่านดีๆนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกฎหมายแรงงานกันบ้างค่ะ สิทธิการลาคลอดค่ะ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ลูกจ้างจะได้สิทธิในการลาคลอดบุตรนะคะ ไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน โดยจะรวมวันลาในการไปตรวจครรภ์ก่อนคลอด วันคลอด และระหว่างพักฟื้นหลังคลอดด้วยนะคะ โดยระหว่างลาคลอดบุตรลูกจ้างนะคะ จะยังได้รับค่าจ้างจากประกันสังคม สี่สิบห้า วัน และจากนายจ้างอีก สี่สิบห้า วันด้วยนะคะ ก็รวมกันเป็น เก้าสิบ วันนะคะ อันนี้เป็นสิทธิที่ควรรู้มากๆสำหรับผู้หญิงเลยนะคะ ต่อมาค่ะ สิทธิการลากิจค่ะ การลากิจนะคะ ก็คือการลาไปทำธุระที่จำเป็น และตัวลูกจ้างจำเป็นต้องไปดำเนินด้วยตัวเองนะคะ คนอื่นไม่สามารถไปทำแทนได้นะคะ เช่น ไปทำบัตรประชาชน ไปทำใบขับขี่ ไปศาล ไปงานศพ อ่ะ ซึ่งไปงานศพนะคะ ก็จะมีงานศพพ่อ แม่ พี่ น้อง สามี ภรรยา หรือลูกนะคะ ตามการนับญาติตามนี้นะ นอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับล่าสุดนะคะ นายจ้างจะกำหนดวันลากิจกี่วันก็ได้ แต่ต้องไม่น้อยกว่า สาม วันต่อปี หากลูกจ้างต้องการลามากกว่า สาม วันต่อปี สามารถลาแบบไม่รับค่าจ้างได้ หรืออาจจะใช้ลาพักร้อนแทนได้นะคะ อันนี้เป็นกฎหมายที่เราควรรู้นะคะ ถ้าเราเป็นหัวหน้านะคะ ก็สามารถบอกน้องๆได้นะคะว่าในบริษัทเรานะคะ ลากิจได้กี่วันนะคะ ก็เป็นความรู้ให้เขาไป หรือถ้าคุณเป็นผู้ปฏิบัติงาน ก็สามารถไป เอ่อ ศึกษาว่าบริษัทคุณนะคะ ให้ลากี่วัน ต่อมาค่ะ กฎหมายข้อนี้นะคะ จะเป็นสิทธิการลาไปทำหมันกันบ้างนะคะ ซึ่งตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะคะ ลูกจ้างสามารถลาหยุดเพื่อไปทำหมันได้ตามระยะเวลาที่แพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งนะคะกำหนดนะคะ และออกใบรับรองแพทย์เพื่อให้ลูกจ้างยังมีสิทธิที่จะได้รับค่าจ้างในวันลานั้นด้วยนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่อาจารย์นะคะ การลาทำหมันก็จะมีเวลาพักฟื้น สามวัน สี่วันแล้วแต่นะคะ แต่ปัจจุบันการลาทำหมันจะพักฟื้นประมาณ สอง สองวันมากสุดประมาณนี้เนาะ เพราะเป็นแผลที่เล็กลงนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกฎหมายแรงงานการใช้แรงงานกันบ้างนะคะ ถ้าตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานในเรื่องการใช้การใช้แรงงานนะคะ จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งเลย ควรทำงานไม่เกิน แปด ชั่วโมงต่อวันค่ะ ภายใน ห้า ชั่วโมงแรกของการทำงาน ต้องมีเวลาพักเบรกไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง อาจจะแบ่งเวลาพักเป็นครั้งละไม่น้อยกว่า ยี่สิบ นาที แต่เวลาพักโดยรวมต้องไม่น้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ และตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานในเรื่องการใช้แรงงานหญิงนะคะ จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ห้ามลูกจ้างหญิงที่มีครรภ์ทำงานในช่วงเวลา สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าค่ะ ทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดค่ะ อ่า อันนี้ห้ามเลยนะคะ ห้ามผู้หญิงที่มีครรภ์ ต่อมาค่ะ ห้ามแรงงานหญิงทำงานที่เสี่ยงอันตราย เช่น งานในเหมืองแร่ งานก่อสร้างที่ต้องทำใต้ดิน ใต้น้ำ ใต้ถ้ำ ในอุโมงค์ ในปล่องภูเขา หรืองานที่ต้องทำบนนั่งร้านสูงกว่า สิบ เมตรขึ้นไป รวมถึงงานขนส่งวัตถุระเบิด วัตถุไวไฟ อันนี้ผู้หญิงทำไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นข้อห้ามเลย ต่อมาค่ะ กฎหมายคุ้มครองแรงงานในเรื่องการใช้แรงงานเด็กนะคะ จะมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ห้ามลูกจ้างเด็กอายุที่ต่ำกว่า สิบห้า ปีมาเป็นลูกจ้าง ลูกจ้างเด็กมีสิทธิฝึกอบรม โดยจะได้รับค่าจ้าง สามสิบ วันด้วย กรณีการจ้างเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาเป็นลูกจ้าง นายจ้างจะต้องแจ้งต่อพนักงานตรวจแรงงานด้วย หากไม่แจ้งถือว่าทำผิดกฎหมายค่ะ ห้ามไม่ให้นายจ้างใช้ลูกจ้างเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานในช่วงเวลา สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้าค่ะ ห้ามไม่ให้นายจ้างใช้ลูกจ้างเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำงานล่วงเวลา ห้ามไม่ให้นายจ้างให้ลูกจ้างเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำงานที่เสี่ยงอันตราย เช่น งานหลอม หล่อ เป่า หรือรีดโลหะ ทำงานในสถานที่เล่นการพนัน สถานที่เต้นรำ สถานที่ที่มีสุราหรือเครื่องดื่มอื่นๆจำหน่าย โดยที่มีลูกจ้างเป็นผู้บำเรอปรนนิบัติลูกค้า อันนี้ผิดกฎหมายนะคะ เอาล่ะค่ะ สิ่งที่อาจารย์นำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกฎหมายพื้นฐานทั่วไปที่คนที่เป็นลูกจ้างหรือนายจ้างนะคะ ควรรู้นะคะ ซึ่งขออนุญาตปิดจบสไลด์นี้นะคะ บทนี้บทหน่วยที่เก้านะคะ ว่าการรู้กฎหมายนะคะ เพื่อให้เราไม่โดนคนอื่นเอาเปรียบค่ะ และเรานะคะก็ไม่ควรเอาเปรียบผู้อื่นเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ รู้กฎหมายก็ดีกว่าไม่รู้กฎหมายนั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะคะ ก็จะเป็นบทเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามกันได้ค่ะ และท้ายบทที่สิบนะคะ คุณก็จะต้องเอ่อทำแบบทดสอบเก็บคะแนนอีก ยี่สิบ คะแนนสุดท้ายนะคะ เป็น ยี่สิบ เอ่อ คะแนนที่จะช่วยคุณได้มากที่สุดใน อี พี ที่สิบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ